เครื่อง Smart Lift 7V HIFU เป็นเครื่อง HIFU ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด มีมากถึง 2 นวัตกรรมรวมในเครื่องเดียว สามารถเก็บกรอบหน้ายกกระชับผิวในระดับลึก ส่งผลให้ผิวอิ่มฟู ชุ่มชื่น รูขุมขนกระชับ ผิวแน่นละเอียด และยังเห็นผลทันทีหลังทำ สวัสดีค่ะ ปุ๋ยนะคะ เป็น Senior Manager จากบริษัท Meta Aesthetic ค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเครื่อง HIFU นวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะคะ ตัวนี้มีชื่อว่า Smash Lift 7D นะคะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมอัลตราซาวด์เป็นเทคโนโลยีจากบริษัท Meta Aesthetic ซึ่งเราคิดค้นพัฒนาขึ้นมาด้วยตนเองนะคะ ตัวนี้จะมี 2 เทคโนโลยีในเครื่องเดียวกันนะคะ จะมีทั้งแบบ dot line แล้วก็ linear line ตัวนี้จะช่วยทำให้สลายไขมัน ยกกระชับกล้ามเนื้อ กระชับรูขุมขน ช่วยทำให้ผิวอิ่มฟู อิ่มน้ำขึ้น และยังช่วยกระตุ้นคอลลาเจนอิลาสตินด้วยนะคะ ซึ่งจะทำให้ท่านย้อนวัยได้ทันทีหลังทำค่ะ หากสนใจนัด demonstrate ได้ทุกวันโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ทักแชทเพื่อรับส่วนลดพิเศษภายในเดือนนี้เท่านั้น เดี๋ยวทิ้งช่องทางติดต่อไว้ให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ